สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ โอ้โหมาเต็มตัวแบบนี้ เออ โอ้โหโอ้โหสวยมากเลขตองแปดไปเลยสิคะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องยูกะกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆ วันนี้มาอยู่กันในเกม Bikini Paradise นั่นเองนะคะ หรือว่าเกมแม่สาวบิกินี่ทั้งห้านั่นเองนะคะพี่ๆ โอ้โห วันนี้แบบพามาส่องสาวหน่อยเนาะสาวใส่บิกินี่ไง เออ แล้วก็มากับทุน สองร้อยแปดสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆ โอ้โห พกทุนหนากันด้วยไงวันนี้ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะพี่ๆ ขออนุญาตเปิด bet สองกันไปก่อนเลยละกันนะคะ เปิดเทอร์โบด้วยเลยละกันเนาะ เพื่ออรรถรสนะคะพี่ๆ ไป โอ้โห ขอเต็มตัวหน่อยครับ ก็ย้ำไว้ทุกคลิปนะคะ ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตาม อุ้ย โอ้โห ดอกนี้เอามาเอาไปก่อนเลยนะคะ หกร้อยหกสิบสอง โอ้โห ตั้งเรียงกันสามคนแบบนี้สุดยอดมากค่ะ เกิร์ล ขาดแถวหน้าเนาะ แบบวายสามตัว เอ้ยห้าตัวอย่างเงี้ย น่าจะสุดยอดน่าดูนะคะพี่ๆ แล้ว bet สองด้วยเมื่อกี้ โอ้โห ได้มาขึ้นมาหกร้อยถือว่าเป็นบุญมากนะคะ วันนี้เราจะเอากลับบ้านเท่าไหร่ดี โอ้โห ยัง ยังอีก ยังไม่เข้าให้อีก โอ้โห มาแล้วนะคะพี่ โอ้โห สองคนข้างหน้าไม่เต็ม ตอนนี้ได้มาหลักพันแล้วนะคะพี่ๆ โอ้โห สุดยอดอะแม่สาวบิกินี่สุดยอดจัดอะไปขออนุญาตเปลี่ยนเป็น bet ห้าเลยนะคะนะคะ โอ้ยพูดอะไรอะ มากันอีก โอ้โห ตอนนี้ ไปพันสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ โอ้โห มาเต็มตัวแบบนี้ เออ โอ้โห โอ้โห สวยมากเลข ตองแปดไปเลยสิคะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก ถือว่าเด็ด ของแท้แน่นอนนะคะพี่ๆ ตอนนี้ไป bet สิบเลยแล้วกันเนาะ ยังไงคะแม่สาว แม่สาวชุดแดง ชุดเขียว ชุดฟ้า มาให้หมด มาสิคะ ว้าว โอ้โห ดอกนี้ได้ไปอีกพัน เกมนี้มันดีมากเลยนะคะพี่ๆ ตรงที่ว่าเรา เวลาเรากดเทอร์โบใช่ไหม มันแบบตึดตึดตึดลงให้เราเลย แต่ว่าถ้ามันไม่เข้าก็ไหลเป็นน้ำเหมือนกันนะคะพี่ๆ ก็เสี่ยงอยู่นะ โอ้โห แล้วโอกาสยากมากเลยนะคะ ที่จะเห็นเต็มตัวแบบเนี้ย ส่วนมากจะมาให้คือเห็นครึ่งตัว เห็นแค่ขามั่งคอมั่ง โอ้โห โอกาสน้อยมากค่ะพี่ ดูกดขนาดนี้แล้ว เฮ้ย จะลงสามแล้วนะ จะลงไปสองแล้วนะ มาดิ เออ เรียบร้อยค่ะดอกนี้ได้มาอีก สองพันเจ็ดร้อย โอ้โห สุดยอด ตั้งอีกได้ไหม ตั้งอีกได้หรือเปล่า โอ้โห ดูดิ เนี่ย ให้ดอกเดียวแล้วก็หายาวเลย แต่ก็ถือว่าให้อยู่ โอ้โห แม่สาว แม่สาวคูณห้า แม่สาวคูณห้านี่มันเร้าใจจริงๆเลยนะคะ มีโอกาสที่แบบจะออกห้าคนทีเดียวไหมอะ อยากได้ ไม่ค่อยเริ่มเท่าไหร่นะคะ รางวัลเมกะไปอีก สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาททั่วเลยนะคะ ไปกันต่อ โอ้ย อุ้ยมาอีก ดอกนี้ถึงไม่เต็มแต่ได้มาสองคน ได้มาอีก พันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาทนะคะพี่ๆ โอ้โห รอบนี้จะถึงหมื่นไหม ขออนุญาตเบ็ดสามสิบสักทีสองที ขอเข้าแบบช็อต อุ๊ย เรียบร้อยค่ะพี่ดอกนี้ โอ้โห ได้มาอีกพัน โอ้โห ได้เห็นดูได้เห็นแค่ขา แล้วก็เต็มตัวหนึ่งคนนะคะพี่ๆ โอเคก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ฝากกดไลค์คลิปติดตามช่องให้น้องยูกะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละ บ๊ายบาย